ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ ตำบลนาแก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ พอดี ลัดเลาะมาด้านหลังนะครับ มาที่ วัดป่าหนองตุกหลุก เห็นเพิ่นปั้นพญานาคไว้นะครับ ก็เลยแวะเข้ามา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ องค์ใหญ่ครับ แต่ ยังบ่ทันได้ระบายสีนะครับ ยังบ่ทันลงสี มีเจดีย์อีกองค์หนึ่งนะครับอยู่ด้านหลัง แต่ก่อนหน้านั้น ปีที่แล้วนะครับ ผมมาก็บ่ทันมีนะครับ เพิ่นกำลังสร้างนะครับ
แม่บ่เอาฝาชีของ ขนาดนั้นเลยบ่ครับ
พี่น้องที่เบิ่งนะครับ ให้ โชคดีมีชัยนะครับเด้อทุกๆท่านครับ
บ่เล่น นี่ บ่เล่น
นี่ครับใต้ เศียรครับ ใต้เศียร การขดการม้วนโตนี่ก็ อ่อนช้อยครับ เดี๋ยวผมขอกราบหลวงปู่แป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้เป็น ครับตรงนี้เป็นศาลาการเปรียญนะครับกำลังสร้างครับ ด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือ ช่วงล่างที่ว่าท่านปูกระเบื้อง พระประธานแท่นพระนะครับยังบ่แล้วเสร็จ พอดี ช่วงที่ผม เดินทางนี่เป็นขากลับนะครับ ขากลับจะ กลับทางจังหวัดยโสธร เลยไปที่ทุ่งเขาหลวง พอดีเป็นตรงนี้เป็นทางผ่านนะครับ ถ้าลัดเลาะมานะครับจังจะได้พอถ้าไปถนนใหญ่ ถ้าอยู่ถนนใหญ่ก็จะบ่ เป็นเส้นนี้ครับอันนี้อยู่ด้านหลังบ้าน เชียนใหญ่ครับตำบลเชียนใหญ่อำเภอ คำเขื่อนแก้วครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับอยู่ ในดงเป็นดงนะครับ เส้นทางตรงนี้จะ ลัดออกไปบ้านหน้าทมครับหน้าทมอำเภอคำเขื่อนแก้วนี่ครับ ลัดไปหากันได้ แต่อีกเส้นทางหนึ่งก็จะออกไป นาแกถ้าถึงนาแกนะครับเลี้ยวขวาจะเป็น ดงแค้นใหญ่ครับ ไก่ย่างบ้านแค้นนะครับ อันนี้ เป็นงานบุญนะครับประกาศงานบุญ ขอเชิญร่วมเททองหล่อรูปเหมือนหกบูรพาจารย์ น่าจะผ่านมาแล้วครับ2 กรกฎาคม หลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงตามหาบุญมี สิริธโร หลวงปู่บุญมี ปริปุณโณ หลวงตาพวง สุขิทริโยสุขินทริโยครับ มุมงานหน้าตรงๆครับ ด้านหน้าตรงๆ ก็ รูปทรงหน้า จะคล้ายๆกับมังกรนี่นะครับ อ้าว พี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะเดินทางค่ำนะครับ มันจะกลับค่ำ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ